สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong วันนี้ก็จะมาพูดถึงพยานผู้เชี่ยวชาญที่ให้ความเร็วรถของคุณบอส 76 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันเป็นไปได้ยังไงนะ และออกในรายการของ PBS ด้วย โดยการวัดความยาวของรถยนต์ทางด้านเส้นทแยงมุม ผมก็ยังสงสัยว่ารถมันมีเส้นทแยงมุมด้วยเหรอ ไปฟังกันเลยครับ ไม่เกิน1 นาที
ของอาจารย์ 76.175 มาจากไหนครับอาจารย์อธิบายเลยครับ
ผมใช้ความยาวของตัวรถนะฮะ
ครับ
จริงๆแล้วจากภาพที่เคลื่อนเห็นนะฮะ ในคุณลักษณะของตัวรถเนี่ยมันมีความกว้างกับความยาวของรถอยู่แล้วจะเห็นว่ามุมกล้องเราอะฉายรถไปที่ด้านข้างเพราะฉะนั้นความยาวของรถเนี่ยในมุมมองเนี่ยผมใช้เส้นทแยงมุมของตัวรถเป็นการมอง นะฮะแล้วก็เคลื่อนที่ผ่านจุดอ้างอิงจะเห็นว่า เฟรมที่ผมได้มาเนี่ยวิดีโอที่ผมได้มาในการพิจารณาครั้งนั้นอ่ะมัน ช้ากว่าปกติประมาณ4เท่า เพราะว่าเขาเล่นเครื่องอัดช้ากว่า4เท่าแล้วเราก็เขาก็ใช้เครื่องบันทึกธรรมดา
ใช้มือถือถ่ายมาจากหน้าจอมาอีกที
ถ่ายมาประมาณนั้นอ่ะ เราก็จะได้ไฟล์นั้นมาแต่เราก็รู้แล้วว่า
เขาสโลมา
สโลมา
ครับ
ผมก็ยังสงสัยว่ารถมันมีเส้นทแยงมุมด้วยเหรอ รถมันมีมุมด้วยเหรอ มันไม่ใช่กล่องสี่เหลี่ยมนะ ก็ทำให้มันเป็นกล่องสี่เหลี่ยมซะเลย แล้วก็วัดจากจุดที่อยู่ในอากาศ 2 จุดตามที่ผมวาดให้ดู และนี่คือที่มาของเส้นทแยงมุมของรถที่คุณสายประสิทธิ์พูดถึง ทั้ง2จุดนั้นอยู่ในอากาศ นอกจากนี้ยังใช้คลิปที่ถ่ายจากมือถือแบบ slow motion และพบว่าเฟรมที่ 675 กับ 677 นั้นเป็นภาพเดียวกัน ในเมื่อมันเป็นภาพเดียวกันเนี่ย วิธีการคำนวณที่ง่ายที่สุดก็คือเอาเฟรมที่อยู่ตรงกลาง ก็คือเฟรม 676 ซะเลย การคำนวณนั้นเริ่มอย่างนี้ครับ เขาบอกว่ามองไปที่ ขอบด้านขวาของต้นไม้ตามภาพที่เห็นตามเฟรมที่ 651 ก็คือเฟรมเริ่มต้นนี่แหละ ไฟหน้าขวาของรถมาประชิดกับเส้นสีแดงพอดีเป๊ะ เส้นสีแดงนี่คือมุมของต้นไม้ทางด้านขวา เสร็จแล้วเวลาผ่านไป 25 เฟรม ไฟท้ายด้านซ้ายก็มาประชิดที่มุมเดียวกันเป๊ะ แต่มันน่าแปลกใจก็คือวิดีโอที่ถ่ายมานั้น มันเหมือนกับจงใจที่จะไม่เอาเวลามาด้วยเวลาของวิดีโอต้นฉบับเป็นตัวที่สำคัญที่สุด จะต้องยืนยันว่าเวลานั้น 1 วินาทีของเวลาบนคลิปมันเป็น 1 วินาทีของบนโลกจริงๆ ถ้าเป็นภาพของผมที่ผมใช้ ผมจะเอาเวลาติดมาเสมอ และหลังจากที่ศึกษาคลิปวิดีโอแล้วเนี่ย ผมก็บอกว่าไอ้กล้อง CCTV ตัวเนี้ยเวลาที่มันผ่านไปนั้นมันเป็นแค่ 5 เฟรมเท่านั้นเอง แต่ว่าคุณสายประสิทธิ์นั้นไปทำเป็น 25 เฟรม ก็คือมากกว่า 5 เท่า แต่ว่าตัวเองเข้าใจว่ามากกว่า 4 เท่า สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือเขาบอกว่าระยะทางที่รถเคลื่อนที่ระหว่างภาพแรกกับภาพสุดท้ายนั้นกินระยะทางเท่ากับเส้นทแยงมุมของกล่องที่เขาพูดถึง แล้วลองดูสิครับ ดูด้วยตาเนี่ยมันเท่าหรือไม่เท่า ขยายให้ดูชัดๆเลย คุณสายประสิทธิ์บอกว่ารถคันนี้เคลื่อนที่ด้วยระยะทางเท่ากับเส้นทแยงมุมของกล่องสีแดงที่ผมวาดให้ดู 5 เมตร 28 เซนติเมตร แต่ระยะทางที่ผมคำนวณเนี่ยอยู่ระหว่าง 8.6 ถึง 9.9 เมตร และจำนวนเฟรมที่ใช้นั้นแค่ 5 เฟรมเท่านั้นเอง กินเวลา 0.2 วินาที ไม่ใช่ 25 เฟรม จาก 100 เฟรม per second ตามที่ตัวเองเข้าใจ แล้วก็กินเวลา 0.25 วินาที มันอาจจะเป็น 25 เฟรมก็ได้ แต่ว่าจำนวนเฟรมต่อวินาทีนั้น มันควรจะมากถึง 125 เฟรม สังเกตว่าคุณสายประสิทธิ์ไม่ได้ยืนยันบอกแน่นอนว่าคลิปที่ได้รับนั้น slow down มา 4 เท่า เขาบอกว่าประมาณ 4 เท่า แต่ผมเชื่อว่าจริงๆแล้วมันน่าจะ slow down มา 5 เท่า ระยะทางก็ผิด เวลาก็ผิด และความเร็วล่ะมันก็ผิดแบบมหาศาลเลยครับ โอ้โห มันห่างกันมากเลยนะครับ เวลาคำนวณระยะทาง คุณต้องดูด้วยว่ารถมันเคลื่อนที่ไปในทิศทางไหน มันเคลื่อนที่เอาทะเบียนหลังไปหาทะเบียนหน้ารถ มันไม่ได้เคลื่อนที่เอาไฟหลังซ้ายไปหาไฟหน้าขวา คือรถมันไม่ได้เคลื่อนที่เป็นแนวทแยง มันเคลื่อนที่ไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นระยะทางเนี่ยมันก็คือป้ายทะเบียนของภาพอันที่1ว่ามันห่างจากป้ายทะเบียนของภาพอันที่2เท่าไหร่ จะใช้ป้ายทะเบียนด้านหน้าก็ได้ ก็ใช้ทั้งสองรูปอย่างที่ผมแสดงให้ดู ซึ่งเป็นไอเดียของลูกชายผม อายุ 13 ขวบ เอาไปเล่าให้เขาฟังว่ามีคนใช้เส้นทแยงมุมเป็นระยะทางที่รถเคลื่อนที่ได้ เขาหัวเราะขำกลิ้งเลย ถ้ารถมันเคลื่อนที่เท่ากับเส้นทแยงมุมเนี่ยนะ ในรถโมเดลเนี่ยแนวเล็งของกล้องต้นไม้ต้องทำมุมกับแนวถนน 62 องศาตามที่เห็นในรูป เหตุที่ผมรู้ว่าคุณสายประสิทธิ์เข้าใจว่าตัวเองใช้ 100 เฟรม per second นั้น เพราะว่าข้อความนี้ก็คือ 0.24 วินาทีเนี่ยเท่ากับ 24 เฟรม แล้วก็ 0.26 วินาทีก็เท่ากับ 26 เฟรม เพราะฉะนั้น 1 วินาทีก็จะมี 100 เฟรม แต่ว่าเข้าใจว่าตัวเองทำมาแบบ slow motion 4 เท่านะ เป็นการถ่าย slow motion ด้วยมือถือ แต่ไม่แน่ใจว่าทำไมไม่ถ่ายเวลาติดมาด้วย ไม่ใช้นาฬิกาที่ CCTV บันทึกเอาไว้มาเป็นตัวอ้างอิง สรุปก็คือ 1. บอกว่าไม่ต้องลงพื้นที่อ้างมุมกล้องจะเปลี่ยน แต่ถามทีเหอะมุมกล้องมันจะเปลี่ยนได้ไหมถ้าต้นไม้มันเป็นต้นเดิมและเสาของกล้องมันเป็นเสาเดิมและถนนเนี่ยมันก็ถนนเส้นเดิมต่อให้เปลี่ยนกล้องตัวใหม่มุมที่กล้องเล็งไปที่ต้นไม้ต้นเดิมกับแนวถนนมันก็เป็นมุมเดิมครับอันที่สองที่หลายคนกังขาก็คือไม่ตอบคำถามว่าเคยพบปะกับทนายของคุณบอสนอกสถานที่หรือเปล่าซึ่งอันนี้มันก็ไม่เกี่ยวกับคณิตศาสตร์แต่ผมแค่สงสัยเท่านั้นเองว่าทำไมไม่ตอบอันที่3คำนวณระยะผิดจากระยะราว9เมตรเหลือแค่5เมตรกว่าเท่านั้นเอง และเวลาก็ผิดจาก 0.2 วินาทีมาเป็น 0.25 วินาที ส่งผลให้อัตราเร็วซึ่งควรจะเป็นระหว่าง 160 ถึง 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยลงมาเหลือแค่ 76 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไอ้เล่นแร่แปรธาตุอย่างนี้ น่าจะไปช่วยงานกกต.ได้เป็นอย่างดีไอ้ทางนั้น คะแนน 40,000 คะแนนได้สส1คนคะแนน 400,000 คะแนนคำนวณได้สส5คน ตรรกะแบบนี้มันไม่ควรมีในประเทศไทย และทุกครั้งที่ผมพูดถึงนักวิชาการเนี่ยผมจะไม่พูดถึงสถาบันเขาสิ่งที่นักวิชาการทำนั้นผมถือว่าเป็นความถูกและความผิดของนักวิชาการคนนั้นไม่เกี่ยวกับสถาบันหรือศิษย์เก่าสถาบันเดียวกันไปทำอะไรไม่ดีไว้มันก็เป็นเรื่องของคนคนนั้นไม่ใช่เรื่องของสถาบันการศึกษานั้นแต่มันเป็นแค่กระจกเงาห่างๆเท่านั้นเองและด้วยตรรกะเดียวกันถ้าเกิดคนนามสกุลหนึ่งไปกระทำความผิดแล้วคุณจะโทษคนที่นามสกุลนี้แซ่นี้ เลวหมดทั้งตระกูล มันก็ไม่ถูกต้องเอาละครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆถ้าเห็นว่าดีเห็นว่าถูกต้องก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่ามีอะไรที่ผมมองข้ามไปอยากให้ปรับปรุงหรือไม่เห็นด้วยก็ช่วยกรุณาคอมเมนต์และผมอ่านทุกคอมเมนต์และอย่าลืมผมสอนคณิตศาสตร์ม.ปลายให้ฟรีไม่มีโฆษณาไม่รับโฆษณาไม่รับบริจาคใดๆทั้งสิ้นดูได้จากลิงก์ YouTube ที่แนบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ